คุณรู้หรือไม่ คนที่ไม่ชอบทานผัก ไม่ชอบทานผลไม้ หรือทานไม่เพียงพอ มีภาวะเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้าง โรคทางสายตา ภาวะอ้วนง่าย ภาวะขาดสารอาหาร แก่ก่อนวัย ผิวหมองคล้ำ ผิวพรรณไม่สดใส การทำงานของระบบลำไส้ผิดปกติ และโรคเรื้อรัง เราควรบริโภคผักและผลไม้กี่กรัมต่อวัน เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย องค์กรอนามัยโลกแนะนำว่า คนเราควรกินผักและผลไม้อย่างน้อยวันละ สี่ร้อย กรัม เพื่อลดความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ปริมาณผักและผลไม้ สี่ร้อย กรัม เท่ากับเท่าไหร่ เราแบ่งสัดส่วนเป็น ห้า ส่วน ผัก สาม ส่วน ผลไม้ สอง ส่วน หรือเราต้องบริโภคผักและผลไม้ไม่น้อยกว่า ห้า ทัพพีต่อวัน จะง่ายกว่าไหม เทรนด์ใหม่ในการบริโภคผักและผลไม้ให้ได้คุณค่าสูงสุด ไอยรา ได้คัดสรรสารอาหารนวัตกรรมใหม่ Super Food และ Super Antioxidant กว่า หกสิบเก้า ชนิด ที่รวมคุณประโยชน์จากผัก ผลไม้ สมุนไพร กรดอะมิโน คอลลาเจน พรีไบโอติก วิตามิน และแร่ธาตุ และสารสกัดอื่นๆ อีกหลายชนิด รวมคุณค่าไว้ใน ไอยรา Spectra ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดี โดยรวมพลังสุดยอดสารสกัดที่มีคุณประโยชน์โดดเด่น แตกต่างในด้านส่งเสริมสุขภาพที่ดี ผิวพรรณและการชะลอวัย ได้แก่ สารสกัด Spectra เป็นผักผลไม้และสมุนไพร ยี่สิบเก้า ชนิด สารสกัดกลิโซดีน Melon Extract เอส โอ ดี สารสกัดออกซิเนีย อาหารที่มีส่วนผสมของผลไม้และผัก ยี่สิบสอง ชนิด Fish Collagen เปปไทด์ ไดเปปไทด์ คอลลาเจนจากปลา กรดอะมิโน แอลซิสเทอีน แอลกลูตาไทโอน แอลกลูตามิก วิตามิน และแร่ธาตุรวม แปด ชนิด วิตามินซี บี สาม บี ห้า บี หก อี ดี zinc amino acid chelate ที่รวมพลังคุณประโยชน์ดีต่อสุขภาพและผิวพรรณ ปรับสมดุลภายในร่างกาย ส่งเสริมการทำงานระบบภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ขจัดสารพิษตกค้างในร่างกาย ชะลอความเสื่อมของเซลล์ เสริมสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน พร้อมเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณ รวมคุณประโยชน์ทั้งหมดไว้ใน Spectra วันละหนึ่งซอง ดื่มง่าย รสชาติอร่อย ได้คุณค่า ครบจบในซองเดียว ชงละลายในน้ำอุณหภูมิปกติ หรือน้ำเย็นปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร Spectra หนึ่ง ได้ถึง หกสิบเก้า คุณประโยชน์ครบจบในซองเดียว